วิ่งครบทุกๆหนึ่งรอบค่ะ ผู้จัดงานก็จะมอบเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาท เพื่อนำไปสมทบการบริจาคให้แก่ศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถเพื่อโรคมะเร็งเต้านม เรียนเชิญน้องๆนะคะ อยู่ทางด้านหน้าด้านนี้ได้เลยนะคะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ เรียนเชิญได้เลยนะคะ โอ้เราศิลปินดาราของเรานะคะ จาก จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะคะ น้อง รวมถึงคณะผู้จัดงานผู้สนับสนุนนั่นเองค่ะ ในกิจกรรมดีๆแบบนี้ กิจกรรม เดินวิ่งการกุศล หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรนั่นเองค่ะ ซึ่งในกิจกรรมนี้นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม สิบสอง สิงหาฮาล์ฟมาราธอนกรุงเทพ สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ นี่ค่ะ ภาพถ่ายนะคะ แบบนี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปติดตามกันได้ในช่องทางต่างๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ ใครที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็ขอให้แท็กนะคะมาที่ คิว เอส เอ็น ซี ซี นะคะ รวมถึงเรามีฟิลเตอร์ ไอ จี ด้วย เพียง search คำว่า สิบสอง เอ ยู จี สองศูนย์สองสี่ ก็ได้ฟิลเตอร์สวยๆ ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วยค่ะ นะคะอาอาจจะมีการสัมภาษณ์กันสักเล็กน้อยนะคะ ว่าวันนี้เตรียมตัวกันมายังไงบ้าง ต้องขออภัยด้วย พูดคุยกันได้ไม่ครบทุกคนนะคะ เชิญได้เลยค่ะ สักหนึ่งท่านดีคะ
วันนี้สัก
กี่รอบดีคะ
สัก สักห้าแล้วกันครับ
อ่าสักห้ารอบนะคะ มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ
ไปแฮม
มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ กี่รอบดีคะ
ครับ
ท่านนี้ให้ห้ารอบ ได้กี่รอบดีคะสักวันวันนี้ได้สักกี่รอบดีคะ วิ่งรอบสวน
ห้ารอบ
ห้ารอบ
ห้ารอบสิบเมตรอ่า
ห้ารอบสิบ
จะได้ไม่ไกลกันมากไปเป็นกลุ่มไปเป็นกลุ่ม
อ๋อ โอเค ห้ารอบแล้วก็อีกสิบเมตรนะคะ
ถ้าถ้าเกินกว่านั้นก็กำไรแล้วกันนะ
โอเค ได้ค่ะ ห้ารอบแล้วมีการเตรียมตัวมายังไงบ้างคะวันนี้
เตรียมตัวครับ
ใช่ค่ะ
หมูกระทะครับ
อ่า
โหลด
โหลดเข้าไปนะคะ โหลดหมูเข้าไปนะคะ
โหลด โหลดแป้งฮะโหลดแป้ง
โหลดแป้งเข้าไป อ่ะ สัมภาษณ์อีกสักหนึ่งท่านแล้วกันค่ะ ส่งไมค์ต่อให้เพื่อนได้เลยค่ะ
ลงไปทางนี้เลย
เตรียมตัวมายังไงบ้างคะในวันนี้
วันนี้แหละครับ
ค่ะ
เตรียมใจมาอย่างเดียวพอครับ
อ่า เตรียมใจมาวิ่ง
การวิ่งไม่ได้ใช้แรงมากครับ ใช้ใจครับ
ใช้ใจนะคะ ดีใจไหมคะ เห็นเหล่า เอฟ ซี มาเชียร์พวกเราแบบนี้
กดดัน
อ๋อ กดดันนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องกด
เราเล่นครับ ดีใจดีใจที่แฟนๆมาเชียร์เราเยอะขนาดนี้ครับ
ดีใจนะคะที่แฟนๆมาเชียร์นะคะ
ครับผม
ก็วันนี้ค่ะ เตรียมตัวมาวิ่ง ห้ารอบเป็นอย่างน้อยอ่าทุกท่านนะคะ วิ่งไปเป็นกลุ่ม ห้ารอบเป็นอย่างน้อยนะคะ ขอบคุณน้องๆ เหล่าศิลปิน จี เอ็ม ที วี ด้วยนะคะ และตอนนี้ผู้บริหารของเรานะคะ ก็ได้พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขณะนี้ทุกท่านก็พร้อมเรียบร้อยค่ะ และขณะนี้นะคะ ขอกราบเรียนเชิญคุณ โหสูงจ้ะ พี่หมีขอบคุณมากเลยนะคะพี่หมี
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะขอภาพนิดนึงนะครับ กีฬาโอลิมปิก
โตก็ยังมีหกหกเดือน
โอ้ เด็กทุกคนไปรับเหรียญข้างหน้าก่อนลูกเนี่ยข้างหน้านี้ อยากได้ขนมไม่กล้ารับ รับหน่อยลุกขึ้นเลยค่ะวิ่งแล้ว อายเขา ไป
ซ้อนไหลได้ไหมครับซ้อนไหลให้หน่อยครับ
ไม่นั่งแถวสองได้ไหมนั่งแถวสอง
มาตรงกลางหน่อย
เอา
เอาบางที่บางพี่ ไม่น้อง
ทางนี้ขยับออกนิดนึงนะคะทางนี้ทางนี้ขยับออกนิดนึง
จับไหล
เหรียญโชว์หน่อยเหรียญโชว์หน่อย
ภาพนิ่งก่อนครับภาพนิ่งก่อนภาพนิ่ง
ภาพนิ่งก่อนนะคะเหรียญโชว์ลูกเหรียญโชว์เหรียญ
นะครับกล้องนี้นะ
กัดเหรียญนะกัดเหรียญ
ครับกล้องนี้นะครับกล้องนี้ครับผม กล้องหลังครับ
กล้องภาพนิ่งใส่แว่นนะคะกล้องสองครับค่ะพี่ใส่แว่น
ครับผม
มือถือนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเควิดีโอครับวิดีโอครับ
วิดีโอเคลื่อนไหวนิดนึง
นะครับ ขอเฮนะเฮ โอเคครับโอเคครับ